จังหวัดปทุมธานี ใกล้วันรวยประชาชนแห่ส่องอ่างน้ำมนต์หาเลขเด็ด ที่อาศรมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 ประชาชนจำนวนมากได้พาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูง 16 เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมศ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮง เจ้าแม่ตะเคียน พระพิฆเนศ และยังประกาศพระสังกัจจายน์และหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อและถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาค มีที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในอาศรมเพื่อขอโชคขอพร และเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกทั้งภายในอาศรมฤาษีเณรที่ได้จัดให้มีการอาบน้ำมนต์ฟรี และมีพิธียกพ่อแก่ทุกวันอาทิตย์ พร้อมลงนะฤาษีหน้าทอง พิธีกรรมโบราณที่มีแห่งเดียวในไทย เจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋า เจิมเคสโทรศัพท์อีก และเจิมรถอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้คอหวยยังแห่ส่องเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วย หน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมศ ซึ่งเลขเด็ดงวดนี้ได้แก่เลข 014589 ส่วนเลขที่ลอยจับกลุ่มกันก็คือ 015 และ 849 ที่อาศรมฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณ ถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 ประชาชนจำนวนมากได้พาครอบครัว เดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางเก้าหน้าสูง 16 เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมศองค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮง เจ้าแม่ตะเคียน พระพิฆเนศ และยังประกาศพระสังกัจจายน์และหลวงพ่อมีในวิหารหลวงพ่อ และถ้ำจินดามณี ที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าไปสักการะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในอาศรมเพื่อขอโชคขอพร และเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งภายในอาศรมฤาษีเณรได้จัดให้มีการอาบน้ำมนต์ฟรี และมีพิธียกพ่อแก่ทุกวันอาทิตย์ พร้อมลงนะฤาษีหน้าทอง พิธีกรรมโบราณที่มีแห่งเดียวในไทย เจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋า เจิมเคสโทรศัพท์ และเจิมรถอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้คอหวยยังแห่ส่อง เลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วย หน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมศ ซึ่งเลขเด็ดงวดนี้ได้แก่เลข 14589 ส่วนตัวเลขที่ลอยจับกลุ่มกันก็คือ 015 และ 849 อนันต์ปทุมธานี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน